สวัสดีค่ะพี่ม่อน สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
แหมพลังอาจารย์กับพลังดิฉันไม่ค่อยจะสตาร์ฟกันเลยนะคะเนี่ย
ทำไมล่ะคะ สัปดาห์ที่แล้วก็ทิ้งเราไป
เรียกหาอาจารย์สัก 2-3 ครั้ง พลังก็ยังไม่มาสักที
<laughs> มา
<laughs> อาจารย์ว่าไงคะ
ว่ามา ค่ะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่2แล้วนะคะ ของเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมนะจตุรธาตุนั้นเป็นธาตุไฟค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะพี่ม่อนเรื่องของตลาดหุ้นเรานะคะ มีตัวที่น่าสนใจค่อนข้างจะไม่หลากหลายตัวนัก แต่ว่ามีความหวือหวาคือ มีกำไรนั่นแน่นะคะสำหรับคนที่ถือหุ้นที่เกี่ยวกับธุรกิจด้านการเงิน
ค่ะแบงค์เหรออาจารย์แบงค์ยังไม่ขึ้นนะซื้อเลยนะคะ
พลังงาน จ้าเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับ
ค่ะ
ในเรื่องของพลังงานนะคะ ยังคงเป็น 1-2 ตัวหลักๆนะคะ ที่ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะทำให้เกิดกำไรได้
ค่ะ
มีช่วงขึ้นแน่นอนนะคะ
ค่ะ
หลังจากกลางสัปดาห์นี้ไปแล้ว นะคะ แต่ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะค่ะ แล้วก็มีไม่มีธุรกิจอื่นๆที่แตกต่างหรือว่าโดดเด่นมากนักในช่วงนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ยังคงเป็นในเรื่องของพลังงานแล้วก็การเงิน คือลักษณะของธุรกิจที่ ค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะ ในการปรับตัวทางด้านการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มธุรกิจอื่นๆไม่แนะนำค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะ วันที่ตัดสินใจในเรื่องการซื้อหรือขายหุ้นได้ดีนะคะ ยาวเลยค่ะ ตั้งแต่พุธพฤหัสและก็ศุกร์ค่ะ ตอนนี้ราคาของ
ค่ะ
กลุ่มไหนที่ตกอยู่นะคะ ซื้อได้ค่ะพี่ม่อนแต่อย่าเยอะมากนักนะคะ
อืม
ถ้าอยู่นอกเหนือจากกลุ่มธุรกิจที่ได้บอกไว้นะคะ ก็อย่าซื้อเยอะ เดี๋ยวมันจะจมอยู่นานนะคะ ส่วนเรื่องของทองคำนะคะ แนะนำว่าอย่างนี้ค่ะ ถ้าคิดอยากออมซื้อได้ค่ะ
อืม
ถ้าคิดจะเอากำไรต้องซื้อก็ได้ค่ะ
ค่ะทองก็อยู่เฉยๆไป
นะ จ๊ะ ใช่ใช่นะคะจะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้หลากหลายมากนะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
อืม
แต่ว่ามีกำไรแน่ๆค่ะพี่ม่อน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
จ้า
มีแค่นี้ใช่ไหมอาจารย์
จ้า
ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะอาจารย์นะดูแลรักษาตัวเองนะ
แข็งแรงค่ะพี่ม่อน ค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำหนักลดหรือยังอาจารย์นะ
จ้ารวยๆเช่นกันค่ะ
<laughs> น่ารักมากขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะก็เป็นมุมมองของอาจารย์วั้งพลังจิตก็สนุกสนานกันไปในแต่ละ